สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนทาง YouTube ครับพี่น้องครับ พบกับมานะชาแนลเช่นเคยครับพี่น้อง มื้อนี้ได้หนวดหมึกพี่น้อง หนวดหมึกใหญ่ๆ ย่างหอมๆ เลยพี่น้อง เหลืองงามขนาด แล้วก็มีกุ้งพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่คือกันครับ ได้มาสี่ห้าตัวกุ้ง ปลาหมึกสองหนวด ย่างแล้วก็เพิดเหลือส่ำนี้แหละพี่น้อง <laughs> อันนี้เป็นปากมันพี่น้อง ปากปลาหมึก มันจะเป็นกลมๆ ติดอยู่ในหนวดพี่น้อง ผักแกล้มก็หลายอย่างเลยพี่น้องมื้อนี้ มีผักสลัด มีผักนี่สลัดคอสนำ ผักเน่า ผักชะอมนี่เนาะ ถั่วฝักยาว โอ้ มื้อนี้เรียกว่าทุ่มทุนสร้างเลยก็ได้ครับ สำหรับมานะ <laughs> มาแซ่บๆ นำกันกับมานะครับพี่น้องครับ บ่ว่าหลายความ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้มานะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มานะได้ด้วยครับเด้อ เพื่อได้เฮ็ดคลิปหน้าต่อๆ ไป ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมารับชมทุกคนครับน้อง เข้ามาขอบคุณไว้ก่อนครับ บางท่านก็เบิ่งบ่จบเนาะ ก็บ่ว่ากันพี่น้อง เข้ามารับชมก็ขอบพระคุณหลายๆ ครับพี่น้อง โอ้ย น้ำแตกพี่น้อง เข้าตาเลยบัด หนวดปลาหมึก น้ำแตก น้อง คำแรกหนวดปลาหมึกเลยพี่น้อง น้ำจิ้มนี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เด็ดๆ เผ็ดๆ เลยพี่น้อง โอ้ย น้ำจิ้มเผ็ดสะใจขนาดเลยพี่น้อง เผ็ดพี่น้อง เหงื่อแตกเหงื่อแตกเลย หนวดหมึกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย นานๆได้กินทีนึงพี่น้องเอ้ยราคามันแพง สำหรับมานะ โอ้ย กุ้งพี่น้อง บรรยากาศฝนตกลินพี่น้องเอ้ย ตกลิน ปล่อยๆลงมาน้ำย้อยหลังคาลงมาพี่น้อง โอ้ยตัวใหญ่ขนาดพี่น้องมัน ใหญ่ที่สุดเท่าที่มานะเคยกินมาแล้วพี่น้องคลิปนี้ คลิปก่อนๆเนี่ยบ่ใหญ่ปานนี้ คักขนาดน้อย ปลาหมึกก็หมักใส่ซีอิ๊วดำกับผงขมิ้นพี่น้อง เอากุ้งใส่ลงมานำหม้อหมักปลาหมึกพี่น้องเอ้ย ดำเบิดกุ้งก็ได้ ถึกน้ำซีอิ๊วดำ โอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย เนื้อกุ้งหวานหวานพี่น้อง แน่นดีครับ ตัวใหญ่ ฝนตกก็ฮ้อนเอาพี่น้อง บ่มีลม กินบ่สุภาพเรียบร้อยก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ คำใหญ่ๆ เลยครับ น้ำจิ้มเด็ดๆ ใส่กับผักสลัดพี่น้อง ผักถั่วฝักยาว ผักกรอบๆ แซ่บพี่น้อง แซ่บสุดยอดเลย ลองจัดเบิ่งนะพี่น้องเด้อ เหงื่อแตกเหงื่อแตกพี่น้องเอ้ย ใส่ผักเน่าเหม็นๆ ผักขนาด ของทะเล ส่วนของปากมัน เนื้อแน่นดีขนาดพี่น้อง พอๆกับหนวดเลย โอ้ยเผ็ด เผ็ดเหงื่อไหลบ่หยุดเลยพี่น้อง แต่ว่าแซ่บสุดยอดด้วยกันครับ เอากุ้งเนื้อหวานๆแก้เผ็ดผมดูบัด กินยากแน่พี่น้องแต่ว่าแซ่บ ของหมักพี่น้อง โอ้สำหรับคลิปนี้ก็ จะได้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้อง เผ็ดปากเปิด แต่ว่าแซ่บสุดยอดครับ ลองจัดเบิ่งครับพี่น้องย่างหมึก หมึกกระดองบ่ หนวดหมึกกระดองใหญ่ๆ แล้วก็กุ้งตัวใหญ่พี่น้อง น้ำจิ้มเด็ดๆ เลย ผักแกล้มหลายๆ พี่น้อง แซ่บสุดยอดครับ มานะการันตี ที่เด็ดอยู่ที่น้ำจิ้ม จั่งใดก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องสู่คู่สู่คนอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง ที่เบิ่งคลิปนี้จนจบ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้มานะนำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปหน้าต่อๆ ไป คอยเบิ่งว่ามานะสิลงคลิปหยังอีกครับ ติดตามได้ในช่องมานะชาแนลครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนในพี่น้องเด้อ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ